ไปไป ไปไปช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะไป พี่ช่วยด้วยพี่ค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ไปไปไปช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย บ้าบ้าเหี้ย
ลุงไม้ลุง ตีเลยลุง เฮ้ย
เอาเลย
ลุง
ตีเลย เหี้ยจริงว่ะตีเลยตีเลย เอาเลย
ลุง
เฮ้ย เอาแล้วอ่ะ
พี่ท้อง มองไม่ดู
ไม่สาดแล้วว่ะ
ตายไหมเนี่ย
น้อง โอเค ไหมอ่ะ
ขึ้นมา
เยินมาก
ไหววะเนี่ยครับลูกผู้ชาย
เรา ทุกคนตอนนี้พวกเราอยู่แบบแถวสวนหลวงอ่ะไม่ได้มีพิกัดแต่ว่าน้องเพิ่งโดนทำร้ายมาแล้วคนทำร้ายคือไปแล้วอ่ะ
เป็นไรหรอก เขาโดนทำร้ายร่างกายจากคนแปลกหน้าตอนเนี้ยเราร่วมช่วยใครเสียสละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เบลอหน้าให้ไม่เป็นไร
เบอร์หน้าให้เนี่ยเรื่องเนี้ยเราจะต้องพูดถึงตำรวจนะครับว่าตำรวจหายไปไหน
เยินมากอ่ะ ใช่ใช่ใช่ตำรวจอยู่ไหน
ใช่ ใช่ทำไมถึงเยอะแค่
ทำไมถึงพวกเรามันมีเหลือแต่พวก
เฮ้ย อะไรวะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
พี่หนูไปด้วย
เฮ้ย ไปพี่ไป
เฮ้ย ทำไมเราไปนั่งตรงนั้นน่ะ แล้วคือยังไงอ่ะพี่เป็นโจรเหรอ
ใช่
ฮะ แบบลักพาตัว
ใช่
แล้วพี่ลักพาตัวมันทำไมอ่ะ
เด็กก็ไทยไง
ค่าไถ่ ตัวมันเนี่ยนะมันจะได้ยอดสักเท่าไหร่เชียร์
ผมแต่งตัวนี่ไม่มีตังค์อยู่แล้วแหละ นั่งลงไป
พี่อย่าใช้ความรุนแรงคุยกันดีๆก็ได้
เงียบ
หนูต้องทำยอดนะพี่ พี่เสียคอนเทนต์หนูหมดอ่ะ
มันเรื่องของเอง
เฮ้ยน้อง คนที่ไหนอะเราอะ
ไม่ต้องถามไม่ต้องยุ่ง
อย่างน้อยให้เขาขึ้นมานั่งข้างบนไหมพี่
ไม่เป็นไรทำนั้นตรงนั้นแหละ อยู่เฉยๆ
ตายไปยังอ่ะ
ยังไม่ตายหรอก
แล้วจะเอาเขาไปทำยังไงรู้จักเบอร์พ่อแม่เขาเหรอ
เดี๋ยวค่อยโทรหาเอา
ลักพาตัวมานี่พี่ไม่ได้วางแผนเลยเหรอว่าพี่จะทำอะไรกับมันอ่ะ
เดี๋ยวค่อยไปคิด
เบอร์พ่อแม่พี่ก็ไม่มีเหรอ
มือถือมันก็มีเดี๋ยวก็กดได้
เอา เรา มีมือถือป่ะ
เฮ้ยน้อง ไม่เงียบเลยว่ะ
พี่ไม่ใช่โจรแล้ว พี่เป็นฆาตกรแล้ว
เฮ้ยเงียบเงียบ
พี่ฆ่ามันแล้วมันตายแล้ว
พี่ขับเร็วๆดิพี่
มันตายแน่
มันยังไม่ตายหรอกดูดิ
หนูฟ้องตำรวจแน่เอาเลย
เฮ้ย ยังอยู่
เอาเลยมันตายแล้ว
เฮ้ยขยับว่ะ
ทำไมไม่ตายเองอะ
เฮ้ยมันตายไม่ได้มันมีค่า
เอาจริงถ้าเขาตายไปก็จบปะพี่ก็เรียกค่าถ่ายนั้นไม่ได้เฮ้ยน้องพี่ว่าตายเหอะ
เฮ้ยมันยังตายไม่ได้
ไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
พี่จะถึงยัง
วิระวังรถอันตรายมอไซค์อะเห็นนู่นนั่นพี่จะฆ่าคนเพิ่มไปอีกเหรอ ฮะมีใบขับขี่ปะเนี่ยเราอะ
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยทำไปได้ไงไปต่อไป ปล่อยผม
เฮ้ยน้อง ไม่เหนื่อยบ้างเหรอวะ
ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
เฮ้ยพี่ตึกมีคนอยู่ ตึกมีคนอยู่
เฮ้ย ลงไปดูดิ
จิ๊บไปเลยอ่ะถ้าเกิดเทียบกับอันนี้อ่ะอันนี้แบบ มันใช่การแสดงหรอ อันนี้ดูไม่ใช่การแสดงนะทุกคนดูเหมือนมันจะมีแบบคนโดดตึกอ่ะ ใช่ใช่โดดลงมาเลย
โดดเลย
ทุกคน ตอนนี้มีผู้ชายที่กำลังคิดว่าน่าจะโดดตึกไม่น่าจะใช่การแสดงค่ะ ถ้าใครคิดว่าโดดตึกกดไลค์ด้วยอุ้ยมีหัวใจเด้งเต็มเลยทำไมไม่โดด น่าจะนานแล้วนะหรือเป็นการแสดงก็ไม่รู้
โดดเธอ
เออจริงจริงจริงโดดจริงหรือเปล่าอ่ะถ้าใครคิดว่าโดดจริงหรือเปล่า อาจจะโดดไม่จริงก็ได้ถ้าใครโดดจริงคอมเมนต์ด้วย อ๋อคิดว่าไม่โดดจริงกันหรอ อ๋ออาจจะเป็นการแสดงก็ได้ ฮัลโหลค่ะ ค่ะ มีคนโดดตึกตาย อยู่แถวสวนหลวงค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะศพอยู่ตรงนี้ค่ะตรงนี้เลยค่ะ ประมาณ3 ชั้น ค่ะ ค่ะได้ค่ะได้ ค่ะ